ในการปลูกว่านสาวหลงนี่นะครับ เมื่อเราได้ต้นว่านมา อยากจะบอกว่าเวลาปลูก ว่านนี่นะครับ เวลาปลูกว่านสาวหลง เราไม่จำเป็นต้องไปทำไหลทั้งหมดนี้ไปปลูกครับ เราจะตัดไหลเขาออกไปตากแห้งไว้ ไหลเขาก็จะแทงมาใหม่อยู่ดีครับ พวกไหลพวกนี้ เราก็จะตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ไหลพวกนี้แหละครับ ที่เขาจะ ไปเกิดอีกเป็นอีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งสังเกตไหมครับ อย่าตัดไหลเขาทิ้งซะ เพื่อเขาให้เขาแตกไหลใหม่ เวลาเราปลูกเขาก็จะอยู่ได้เพราะเขามีราก หาอาหารของเขา คือรากตัวนี้ ในกระถางกระถางหนึ่งเราก็จะปลูกทั้งต้นตัวเมียและต้นตัวผู้ไว้ อย่างลำต้นพวกนี้ครับ ที่ยังไม่มีไหลนี่ครับลำต้นพวกนี้ที่ยังไม่มีไหลนะ เวลาเราปลูกไปเขาก็จะแตกไหลออกมา เป็นลำต้นต่อไป จริงๆแล้วกระถางเท่านี้นะครับ ปลูกตัวผู้ตัวเมียอย่างละคู่ก็พอ ผ่านไปสัก2 ปี 3 ปี เขาก็จะเต็มกระถางแต่ตัวนี้ผมจะปลูกไว้ ตัวผู้ สัก4 ต้น ตัวเมียสัก5 ต้นเป็น9 ต้น ถางมีน้อย นี่ครับ ต้นตัวเมีย ไม่มีเหลือบแดง เขียวทั้งต้น เดี๋ยวหาต้นตัวผู้ก่อนครับ ตัวเมียน่าจะเยอะแล้ว นี่ครับต้นตัวผู้ แล้วก็เอาดินปลูกกบ หน้าแค่นั้นเอง ดินปลูกก็แล้วแต่พื้นที่ไหน มียี่ห้ออะไรก็ใช้ได้หมดแล้วครับเขาก็ทำมามันเหมือนกัน นี่ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับ การปลูกว่าน หลังจากนั้นผมก็จะเอา ขี้เลื่อยนะครับ เอาขี้เลื่อย มาโรยไว้ชั้นหนึ่ง เพื่อรักษาความชื้นของเขาปลูกไว้ในร่มไม้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้ครับ ให้มีแดดส่องถึงตอนเช้า ตอนบ่าย ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จ โอเคครับ